สวัสดีครับ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ที่เราจะมาหาผู้โชคดีจากกิจกรรมฉลอง Gview คว้าแชมป์ พี ซี เค อันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งทางเราประกาศว่าเราจะแจก Gview Gaming Computer นะครับ นี่ก็ได้เวลาอันควรแล้วนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เราหาผู้โชคดีจากการสุ่มจากการแชร์นะครับ ครั้งนี้เราเลยว่าจะขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เป็นมาหาผู้โชคดีจากตรงคอมเมนต์แทนกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แน่นอนว่าเราใช้อุปกรณ์ทั้งหมดในการออกรางวัลเป็นอุปกรณ์ของ Gview ด้วยกันทั้งหมดนะครับ และนี่ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวประกันของเรานะครับ ตอนนี้เราจับตัวประกันคนใหม่มานะครับ ซึ่งตัวประกันท่านนี้แหละนะครับ ที่จะเป็นคนกดเมาส์ตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันหยุด เคอร์เซอร์ของเมาส์หยุดที่ชื่อใครนะครับ คนนั้นคือผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัล Gview Gaming Computer กันไปนะครับสำหรับการจับเวลาในวันนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับในการจับเวลา มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนี่ยล็อกเครื่องด้วยตัวประกันครับ
ครับ
ขอรหัสด้วยครับ
อ่าต้องต้องต้องบอกเลยเหรอครับ
ต้องบอกครับ ต้องบอกถ้าถ้าไม่บอกทำอะไรไม่ได้ครับ
ต้องบอกสิไม่บอกไม่ให้กลับบ้านนะ
โอ้โหอ่าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
อ่ะ
ยึดมอเตอร์ไซค์
ครับ
หนึ่งหนึ่ง
ไว้เลยนะ
โอ้โห
ห้าศูนย์เคนะเวลามาแล้วนะครับ ก็ได้เวลาลุ้นกันแล้วนะครับอ่ะนับถอยหลังนะห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มครับ
นี่แล้ว
อ่ะเริ่มแล้วครับ ตรงนี้เราก็จะวิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ
วิ่งกันอย่างรวดเร็ว
ครับ เวลาสามนาทีเราคาดว่าตัวการสุ่มในรูปแบบนี้นะครับ จะมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ โดยประมาณนะครับ เราเชื่อว่าวิธีนี้น่าจะแฟร์สำหรับทุกคนที่สุดแล้วนะครับ
คือตัวประกันน่ะเขาไม่มีสิทธิ์เปิดตานะดูให้ดีนะไม่มีสิทธิ์เปิดตา
นี่ครับ ปิดตาสนิท
ว่าจะให้หยุดคนไหนนะครับไม่มีสิทธิ์เลยนะครับอ่า
ครับ ระหว่างนี้ก็รอแรนดอมกันไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าแต่สุดท้ายใกล้ถึงเวลาเขามีสิทธิ์กดอย่างเดียวโดยไม่เห็นว่าอยู่ที่ใครนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมผมถูกจับมาเพื่อกด
และ และไม่รู้ด้วยว่าวิ่งไปกี่รอบแล้ว
อืม
นะครับตัวเมาส์ก็ไม่มีใครไปยุ่งนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยปล่อยให้มันวิ่งไป
ไม่มีกรรมการยุ่งกรรมการยุ่งเพื่อปรับรอบขึ้นรอบลงนะครับอันนี้ถึงสุดละอ่าโอเคหยุดก่อนหยุดก่อนปั๊บอ่าเราจะให้วิ่งไปข้างบน
วิ่งกลับขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิม
อ่าวิ่งไปข้างบน
นี่ก็หนึ่งนาทียี่สิบสองวิแล้วนะครับ ผ่านไปเรื่อยๆ คิดว่าครั้งนี้ผู้โชคดีจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ คุณตัวประกันคิดว่าไงครับ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงละ
ครับ
เพราะอะไรครับมีเหตุผลไหม
ทำไมอยากได้ผู้หญิงครับ
พวกเดียวกันฮะ
อ๋อรุ่น
โอเค
ประเภทเดียวกัน
<laughs> ใช่ฮะ
ประเภทเดียวกันไม่ใช่ผู้หญิงสิครับ
นอกนอกเรื่องแล้วครับ มามาลุ้นต่อดีกว่าครับ ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งนาทีห้าสิบห้าวินะครับ นี่ก็ยังคงวิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆว่ามีใครบ้าง ดูใกล้ๆบางคนอาจจะเห็นชื่อตัวเองวิ่งผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป <laughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านกลับมานะครับ โอเคนะ
โอเคใกล้จะถึงผู้โชคดีแล้วอีกสี่สิบวินะครับ
ซูมออกมาหน่อยซูมออกมาหน่อย ครับ แป๊บเดียวก็ได้รู้ผลกันแล้วนะครับ
อ่าทีนี้ วิ่งกลับมานะครับ อ่าวิ่งกลับมานะครับอ่า อ่าทีนี้ดูว่าชื่อจะอยู่ที่ใครนะครับ
นี่ครับรอบนี้นะครับ
นะครับดูว่าชื่ออยู่ที่ใครนะครับ
อีกยี่สิบวิครับ
ตัวประกันเตรียมตัว
เตรียมตัวครับ
นะครับยกมือขวาขึ้น
ขวาครับ
ยกมือขวาขึ้น
อ่ามือขวาขึ้นนะดูนะตาปิดไว้นะ
ครับ
อ่าตาปิดไว้นะไม่มีสีดูนะครับ
เก้า แปด
อ่าไป
เจ็ด
จับเมาส์สักครู่หนึ่งนะ
หก ห้า
อย่าไม่หยุดนะ
สี่ สามสองหนึ่งหยุด
สองหยุด กดหยุดโอเคได้ผู้โชคดีละอ่ารีบซูม
อ่ามาดูกันสิมาดูกันสิ ได้ได้ได้ที่ชื่อใคร
เราจดที่ไหน
ได้ที่ชื่อใคร ได้ที่ชื่อใครดูสิดูสิ
คนนี้คนนี้
ใกล้ๆเนี่ยครับ
My life
เดี๋ยวเดี๋ยว
My life My life นะครับ
เบอร์เบอร์นี่ครับ
อ่าถ่ายรูปไว้เก็บไว้ ยังไม่ได้อ่า My life นะครับ
อ่าเรียบร้อย ขออีกรูป
อ่าใครเชื่อ My life เขียนว่าราคาเหมากับ
ราคาเหมาะกับคุณภาพ
เอาราคาเหมาะกับคุณภาพ
สินค้ามาก
สินค้า โอเคยังถือว่าใช้ได้ถ้า
โอเค
ถ้าความหมายนะครับไม่โดนใจกรรมการนะครับกรรมการจะตัดสิทธิ์เลยนะครับ
อาจจะโดนตัดสิทธิ์ โอเค ครับ
โอเค
ยังไงอย่าลืมนะครับรีบมารายงานตัว
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ภายในยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่เช่นนั้นพวกเราก็ต้องมาแรนดอมกันใหม่อีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับแล้วพวกเราจะรอนะครับสวัสดีครับ